รู้จักรถไฟทางเดี่ยว ทางคู่ในเมืองไทย รถไฟทางเดี่ยวคืออะไร ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร รถไฟทางคู่คืออะไร ทำไมต้องทางคู่ โครงการพัฒนาโครงข่ายรถไฟทางไกลจากทางเดี่ยวเป็นทางคู่ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนไปรับชมฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย คลิปนี้ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ประเทศไทยผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัย แต่บนเส้นทางการพัฒนาทางรถไฟอาจนับได้เพียงสามยุค คือยุคบุกเบิกและเติบโต เป็นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นช่วงที่สร้างทางรถไฟได้มากที่สุดถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นับเป็น หกสิบ ปีที่สร้างทางรถไฟเพิ่มได้เพียง เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โดยมีทางรถไฟเพิ่มเติม สี่พันสี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางเดี่ยว มากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บทบาทการขนส่งโดยสารและสินค้าโดยรถไฟลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของยุคฟื้นฟู ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมานะครับท่านผู้ชม เป็นช่วงที่มีแผนพัฒนาระบบรางครั้งใหญ่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ แปด ปี ตั้งเป้ามีรถไฟเพิ่มเป็น หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร โดยมีทางคู่เพิ่มเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร หรือมากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม มารู้จักรถไฟทางเดี่ยวคืออะไร รถไฟทางคู่คืออะไรนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางเดี่ยวคือทางรถไฟที่มีทางวิ่งเพียงทางเดียว ซึ่งมักใช้กับเส้นทางที่มีรถไฟผ่านน้อย และเส้นทางรถไฟสาขาย่อยนะครับท่านผู้ชม แต่จะเห็นได้ว่าทางรถไฟส่วนใหญ่ในเมืองของบ้านเรา ยังมีทางเดียวเพราะเป็นโครงข่ายเก่าที่ใช้มานานซึ่งแน่นอนว่าข้อดีของทางเดียวคืออะไรนะครับคือใช้งบประมาณก่อสร้างน้อยกว่าทางคู่นั่นเองครับท่านผู้ชมแต่ข้อเสียคือทำให้รถไฟต้องเสียเวลาหลีกกันจะสวนกันก็ต้องสับประแจรางที่สถานีหรือจุดที่กำหนดไว้เท่านั้น จึงทำให้เกิดความล่าช้าของการเดินทางนะครับ ยิ่งสถานีห่างกันขบวนที่หลีกรอก็ต้องรอนาน หากประแจขัดข้องหรือสับรางพลาดก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ กลายเป็นที่มาของคำว่ารถไฟชนกันเพราะสับรางไม่ทันนั่นแหละครับท่านผู้ชม ที่เราได้ฟังข่าวบ่อยๆเนื่องจากมันเกิด การสับรางไม่ทันหรือ อาจจะสับรางผิดพลาดหรือการสับราง เสียนะครับท่านผู้ชม คือรถไฟทางเดียวคือ มันจะวิ่งสวนกันไม่ได้เหมือนกับทางคู่นะครับท่านผู้ชม มา ฟังรถไฟทางคู่คืออะไรนะครับ รถไฟทางคู่คือทางทางรถไฟสองทางที่วางขนานกันเองนะครับท่านผู้ชมก็คือวางขนานคู่กันไปนะครับ เหมือนถนนสองเลนที่ขาไป ขากลับอีกทางหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทำให้รถไฟวิ่งสวนกันได้เลยนะครับไม่ต้องรอหลีกนะครับ ทำไมต้องทางคู่ ก็หัวใจสำคัญของการพัฒนารถไฟทางคู่คือทำให้เดินรถได้มากขึ้นเพิ่มความสะดวกรวดเร็วและตรงต่อเวลานะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัย รวมข้อดีได้หลายประเภท หลายประการได้แก่ หนึ่ง ปรับปรุงสถานีใหม่ตามหลัก อารยสถาปัตย์ และเชื่อมต่อกับระบบอื่นได้สะดวกนะครับ สอง ปรับปรุง ก่อสร้างย่านลานกองสินค้าเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งลดต้นทุนโลจิสติกส์ สาม ทำให้ทางรถไฟ เป็นทางเฉพาะ มีรั้วขอบชิดเพิ่มความปลอดภัยและช่วยป้องกันการบุกรุกได้นะครับ สี่ เปลี่ยนจุดตัดรถไฟให้กลายเป็นสะพานข้ามหรือทางลอดเพิ่มความปลอดภัยและความคล่องตัวในการเดินทางนะครับท่านผู้ชม ปรับปรุงทางโค้งแคบให้กว้างขึ้น หรือเจาะผ่านอุโมงค์เพื่อลดความคดโค้งของทาง ต่อมานะครับปรับปรุงระบบอนัสัญญาณเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ต่อมาทางรถไฟคู่สายใหม่จะช่วยกระจายความเจริญกระจายรายได้สู่ภูมิภาคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีรูปทางคู่ทางเดี่ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ การพัฒนาโครงข่ายรถไฟทางไกล ทางเดี่ยวเป็นทางคู่ จึงเป็นนโยบายสำคัญที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ เพื่อรองรับนโยบายการเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง จากถนนสู่การส่งระบบรางที่มีต้นทุนต่ำนะครับ ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยกระดับการเดินทางและขนส่งสินค้าไทยให้มีประสิทธิภาพสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็น บทความอีกบทความหนึ่งจากการรถไฟแห่งประเทศไทยและกระทรวงคมนาคมนะครับ รู้จักรถไฟทางเดี่ยวทางคู่เมืองไทยครับผม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับคลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ